โอ้ยปัง มานะทุกโอ๊ย สกอนเหนื่อยมากเหนื่อย ผิวดีขึ้นเหมือนกันนะคือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to ช่องของพิมวา เย่หลังจากที่เราหายไป 1 อาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเรากลับมาแบบว่าจัดเต็มมาก ในเมื่ออันนี้มันเป็นคลิป week ที่ 4 ของเราใช่ไหม Diet Challenge พิมวาก็เลยอยากจะ challenge ตัวเองนะคะทำ workout โหดๆเลยอะ7วันติดเลยทีเดียว workout ของอาทิตย์นี้เราจะใช้คลิป workout นะคะของ Lilly Sabri ซึ่งคือยูทูบเบอร์เมืองนอกนะสำหรับคนที่ออกกำลังกายตามคลิปเมืองนอกอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะเห็นมาผ่านๆบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะ Lilly Sabri เขาจะแบบทำพวก HIIT workout อะไรเงี้ยผสมกับพิลาทิสบ้างปะปายแต่ว่าได้ข่าวว่ามันโหดมากเราไปเห็นรีวิวของหลายๆคนก็คือแบบเนี่ยผอมเลยใน1อาทิตย์อะไรเงี้ยก็เลยอ่ะลองดูคลิปนี้พิเศษกว่านั้นก็คือเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลคร่าวๆให้ฟังกันด้วยว่า 1 เดือนที่เราทำ Diet Vlog มาเนี่ยผลเป็นยังไงบ้าง มีค่าทั้งตัวเลขแล้วก็วัดสัดส่วนด้วยนะ ก็คือจะมีแบบพวกน้ำหนัก body fat muscle อะไรอย่างงี้นอกจากเรื่องการออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งอย่างมา challenge ตัวเองอาทิตย์นี้คือช่วงเนี้ยผิวหน้ามันแย่มากอะแล้วก็คือบ่นลง Twitter เยอะมากหมองมากไม่รู้จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะก็คือกินวิตามินมาบ้างประปรายแต่คือไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรประจำวันไงก็เลยแบบอ่ะไหนๆจะทำ challenge 7 วันแต่ทำ challenge 7วันแล้วเราก็เลยอยาก challenge ตัวเองให้ดูแลแบบตัวเองแบบทั้งล่างเลยอาทิตย์นี้เราจะมากินวิตามิน2ตัวนี้นะทุกคนเราอ่ะรู้จักกับพี่ที่ชื่อพี่เชอรี่ใช่ไหมซึ่งพี่เขาทำ YouTube เหมือนกันแล้วพี่เชอร์คือหนึ่งในคนที่แบบคือพี่เขาผิวใสมากแล้วพี่เขาก็เลยแนะนำ2ตัวนี้มานอกจากที่เราจะกินวิตามินแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามดื่มน้ำให้ได้วันละ3ลิตรต่อวันด้วยคือเราอะ <laughs> ไปซื้อน้องคนนี้มา มันเป็นแบบกระติกน้ำ 3.8 ลิตร จริงๆแล้วแบบลง Twitter แล้วคนถามเยอะมากเลย จริงๆอันนี้พี่มาสั่งมาจากอเมริกานะทุกคน แต่ว่าไปเจอใน Lazada แล้วนะคะ เนื่องจากมีคนถามเยอะมากก็เลยไปส่องๆมาให้ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้แถวนี้แล้วกันนะ 7 วันแห่งการดูแลตัวเองจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Good morning ค่ะทุกคน คือเราอ่ะกำลังจะออกไปทำงานใช่ไหม อาทิตย์นี้มีความพีคเล็กน้อย คือเราจะต้องเป็นพิธีกรรายการอะไรเงี้ยของมหาลัย แล้วแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ตื่นเต้นมากเลย นี่ต้องลงไปซื้อกาแฟมา ทุกคน Starbucks มันทำแบบ oat milk แล้วอะคือปกติเราจะกิน soy milk ใช่ไหม โอ้ยปัง แล้วว่ามันอร่อยกว่า soy milk คือมันเบากว่าเว้ย เดี๋ยวเราจะกินวิตามิน คือช่วงเนี้ยต้องโดบตัวเองนิดนึง เพราะว่านอนดึกแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง เท่าที่อ่านมาข้างหลังมันจะอารมณ์ว่ากินอันนี้เท่ากับกินแบบมะเขือเทศแบบ34ลูก อ๋อนี่ร่วง คือจริงๆแล้วคอลลาเจนอะมันมีหลายแบบใช่ไหมหลายสายพันธุ์ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเคลมว่ามันเป็นแบบสายพันธุ์แรกแล้วก็สายพันธุ์เดียวกับที่ผิวเราผลิตออกมา เป็นคอลลาเจนแบบจากปลาแล้วก็มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย มันคือคอลลาเจน pure ๆเลยอะคือแบบเป็นอะไรที่แบบผิวเราต้องการอยู่แล้วอะเดี๋ยวจะต้องขับไปอสมทนะคะ ทุกคนอยู่ตรงไหนของโลกก็ไม่รู้อะตอนนี้พี่มาอยู่กับน้องเต่ากับน้องพานุผู้น่ารักของเรา ไม่เจอนานที่รัก มีสาหร่าย <laughs> เป็นสปอนเซอร์นะ ไม่ใช่ของคลิปนี้นะ ของงานนี้ เลยเดี๋ยวจะกินสาหร่ายสักนิดนะคะ มากินข้าวเย็นกันนะวันนี้ก่อน <laughs> นี่มากินร้านชื่อโกเบทงเตคินะคะ นี่อันนี้คือของ pimwa นะทุกคนมันคือหมูใช่ไหมคะ ปกติเขาราดซอสมาด้วยอะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเค็มๆนิดนึงเราก็เลยให้เขาแยกมา อร่อยมาก นี่พี่กรณ์เขาสั่งมาเพิ่มนะ อันนี้คือลิ้นย่างนะจ๊ะทุกคน โอ้ทุกคนตอนนี้ 4 ทุ่ม 44 แล้วพีคเลขดีเวอร์ง่วงมาก นี่คือเพิ่งถึงบ้านได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะต้องออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะกินวิตามินและคอลลาเจนของเราให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกกำลังกาย โอ้โหปวดขามาก โอ้โห โอ๊ย มันก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากหมดแรงจริงจังเฮ้ยวันนี้ยุ่งมากทุกคนไปเป็น MC นะคะ รายการของที่มหาลัยมาอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเลยจ้ะ สามารถไปดูอาหารที่pimwa กินได้ในพิมวาไดเอทนะ 4 ทุ่มแล้วเราจะออกกำลังกายกันนะจ๊ะ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกินวิตามินก่อนไม่ลืมกิน ไปทุกคนอันนี้คือ day 2 นะคะ ของทำ Lilly Sabri Intense Lower Abs แล้วก็เดี๋ยวมี cardio 30 นาที โอ๊ยมันครึ่งเลย โอ๊ย ทุกคนเหนื่อยมาก บอกเลยนะว่าวันนี้ฟอร์มไม่มีเลย <laughs> หยุดเยอะมากเขาแบบโหดมาก พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะไป vlog ระหว่างวันด้วย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ pimwa อยู่ที่ร้านโทบี้นะคะกับเพื่อนๆ เรามากิน brunch กันนะวันนี้โอมิม say hi ทุกคนอันยองตอนนี้อยู่ที่คอนโดของมิมนะ น่ารักมากอะ ไปดองกี้กันมาแล้วซื้อของมาเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวจะทำ ดงชิราชิกันนะคะ เดี๋ยวจะกินวิตามิน for the day นะคะนี่มะเขือเทศสอง นี่คือชาบาเล่นะ ไอโอ๊กมันซื้อลูกฟิกสดมา เดี๋ยวจะแบบกินกับชีส โอ๊กอร่อยอ่ะ เสร็จแล้ววันนี้เชฟโอ๊คนะคะทำข้าวให้เรากิน <laughs> ฝีมือเชฟนะคะ <laughs> ดูมันโพกหัวเนี่ย <laughs> นี่เป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะชิราชิคุณมิมทำเต้าหู้ให้ใส่ปลาแห้งเยอะๆ มา
จัดซะสวยแล้วก็แบบ
จริงแล้วก็จ้วง
จ้วงจ้วงจ้วงให้มันเละๆมันจะได้แบบ คลุกกันแบบดีๆ
อร่อย ทุกคนซื้อทุเรียนมา เดี๋ยวจะกินแบบหนึ่งซีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ1 เม็ดเหรอ เออ โอเคทุกคนตอนนี้ 4-5 ทุ่มอีกแล้วนะคะกำลังจะออกกำลังกายตอนกลางคืน again นะ เสร็จคลิปแรกแล้วทุกคน คลิปวันนี้ยังไม่แย่มาก มันยังแบบเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันปวดมากกว่า แต่มันไม่ได้แบบแหกเท่า2วันแรกอะไรเงี้ย เสร็จแล้วโอเคอยู่นะ คลิปวันนี้ไม่ได้เหนื่อยมากเฮ้ยเดี๋ยวจะกินวิตามินอาบน้ำและนอนละจ้าในที่สุดก็ได้นอนเร็วครั้งแรกในรอบล้านปี อีกแป๊บก็เที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายๆเอาละกันชึบ โอเค ไปอาบน้ำแล้วทุกคน เจอกันใหม่ Day 4 พรุ่งนี้ Good morning ค่ะทุกคน อันนี้คือ body day 4 ของเรา เริ่มแบบดีเหมือนกันนะเนี่ย คือจริงๆเรา 2-3 วันนี้กินเยอะมาก วันนี้ก็เลยตื่นสายๆหน่อย แล้วก็ fast ตอนเช้า นี่ประมาณบ่ายโมงแล้ว ก็ยังไม่กินเลยเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะออกกำลังกายก่อน โอ้ยขี้เกียจสุด มา ทุกคนแต่งหน้าทำผมอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ 4:30แล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เดี๋ยวจะกินกล้วย2เดี๋ยวเพื่อนจะมารับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันกับแบบเพื่อนๆที่โรงเรียนโอเคเดี๋ยวจะกินกล้วยกินวิตามินให้เรียบร้อยแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วรู้สึกว่าผิวดีขึ้นเหมือนกันนะคือแต่งหน้าง่ายขึ้นแล้วแบบสกินแคร์ก็แบบเหมือนรึบเข้าไปในผิวเลยน่าจะเพราะว่าดื่มน้ำเยอะด้วยออกกำลังกายเยอะด้วยแล้วแบบกินวิตามินไปด้วยมันก็เลยแบบมีความเห็นปะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้pimwa มากินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ 6:13 แล้วไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกล้วยไป2นะวันนี้ คือพีกอะไม่ควรทำตามนะ มากินกันที่ร้านอาหารกรีก ชื่อเอซอป
It was just a misunderstanding. You waited in the rain for hours.
And I couldn't say the right things. No, I checked your number twice and
บ้านแล้วเรียบร้อย กินข้าวไปมื้อเดียววันนี้ก็เลยมีความแบบ หิวหิวก็เดี๋ยวจะกินกล้วยหนึ่งลูก ดันนะคะ day 4ของเรา เจอกันใหม่พรุ่งนี้ออกกำลังกายแล้วไม่มันเหนื่อยขนาดนี้ Good morning ทุกคน ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงแล้วค่ะ <laughs> เมื่อเช้าตื่นประมาณ7โมงไปออกกำลังกายตอนเช้านะ คือจริงๆ แล้ววันนี้มันเป็น rest day ของ Lilly Sabri ใช่ไหม แต่ว่าเราแบบนัดพี่เทรนเนอร์ไว้ก็เลยเอาไปออกหน่อยนิดนึง ตอนกลับมากินกล้วยไป 2 ลูก แล้วก็กินกาแฟบวกนมแอลมอนด์ก่อนหน้านี้คือ นั่งทำงานอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาทิตย์เนี้ยคือมันเล่นเยอะมาก มันก็เลยแบบหิวง่ายอะไรเงี้ย ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องกินวิตามินก่อนนะจ๊ะ เพราะว่า ผิวดีมาก ดูดิ นี่หน้าสดนะเนี่ย กินมาแค่ไม่กี่วันแล้วบวกกับดื่มน้ำออกกำลังกายนอนให้มันดีขึ้นด้วยนิดนึง รู้สึกว่าผิวมัน glow glow หน่อยอะเห็นปะคือมันเนียนเลยเว้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวลงไปทำกับข้าวกันดีกว่าจ้า อันนี้คือข้าวเที่ยงของเรา มีข้าวกล้องอยู่ข้างล่าง แต่ไม่เห็นแล้วว่าไข่มันบัง แล้วก็มีไข่ใส่กระทะเทฟลอนนะแล้วก็อันนี้คือแบบน้ำยำ แต่ว่าทำตามสูตรพี่ไปฟ้า อันนี้แตงกวาใส่น้ำมันงา แล้วก็มีมายองเนสนิดนึง Good morning ทุกคน ตอนนี้ day เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะเช้านี้กินกาแฟอีกแล้ว กดเนสเปรสโซ่มา ใส่นมแอลมอนด์แล้วก็กล้วยน้ำว้าโอเคทุกคนตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้ว อันนี้คือข้าวเที่ยงของเรานะทำ poke bowl มา มันเป็นแบบจริงๆไม่ใช่ poke bowl หรอก ก็คือเราเอาแซลมอน cucumber ไปคลุกกับโชยุวาซาบิแค่นั้นอะแล้วก็มีมายองเนสนิดนึง เฮ้ยอร่อยมาก ตอนเย็นๆไม่รู้จะกินอะไรเลยอะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน ทุกคนตอนนี้ประมาณบ่าย3 โมงแล้ว เราหิวแล้วอีกแล้ว ก็เลยสั่งอาซาอิสตอรี่มานะ อันนี้คือ just fruits เหมือนเดิมเลยกินอยู่อันเดียว นี่คืออาหารเย็นของวันนี้ มีปลาเผา แล้วก็มีผัก ก็มีแซลมอน ทุกคนตอนนี้ประมาณแบบ2 ทุ่ม3 ทุ่มดิ 3 ทุ่ม 50โคตรขี้เกียจออกกำลังกาย คือมันปวดตัวมากตอนนี้ ขี้เกียจออกกำลังกายที่สุดเลย ทุกคนเสร็จแล้ว เหนื่อยมาก วันนี้แบบเล่นไม่ค่อยดีอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อย active bad workout day แต่เอาเหอะดีกว่าไม่ได้ออก หมดแรงมาก วันนี้แบบเป็นวันที่ขี้เกียจสุดๆ แล้วก็ทำแล้วก็แบบ ก็โอเค ได้เหงื่อได้อะไรก็ยังโอเคอยู่ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะฮัลโหลทุกคน วันนี้วันสุดท้ายของการทำ workout challenge แล้ว ตอนนี้ประมาณ4โมงกว่าแล้ว ไข่ต้ม แล้วก็ใส่แตงกวา ใส่แซลมอน ก็คือคลุกๆๆๆแล้วก็เกลือแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย ใส่แบบโชยุนิดนึง อร่อยดีอ่ะ โอเค เจอกันใหม่ตอนเย็น ฮัลโหลทุกคน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ของการทำ challenge work แบบ challenge workout 7 วัน ซึ่งจะบอกเลยว่าตอนนี้คือกล้ามเนื้อคือแบบปวดไปหมดแล้ว เพราะว่ามันออกหนักมาหลายวันใช่ไหม มันก็เลยแบบว่าตอนนี้แขนปวดมากขาก็ปวดมากเช่นกัน วันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวมาลองกัน วันหลังๆอ่ะก็รู้สึกว่าตัวเองมีแรงเยอะขึ้น คือมันไม่ได้แหกเท่าเดิมอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่กล้ามเนื้อมันปวดมากๆเลย มันก็เลยแบบอาจจะทำให้โฮท่าได้ไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่ามันปวดมันล้าแล้วเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะวัดสัดส่วนแล้วก็ทุกอย่างแล้วก็น้ำหนักแล้วก็ everything jingle bell ให้ดูอีกทีนึง workout อันสุดท้ายของเรากันก่อน อันแรกเป็น HIIT workout นะ HIIT workout อันนี้มันจะ อันแรกเป็น HIIT workout ซึ่งมันจะแบบเน้นช่วงท่อนบนอะไรเงี้ย มาค่ะวันสุดท้าย
Twist it 4 times. Good
โอ๊ย
Rib cage. Getting on with this. If anyone wanting. You smashed it, guys. Please smash that thumbs up button.
เย้ หมดแล้วจบ7วันแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปชั่งน้ำหนักแล้ว เจอกันตอนวัดผล เย้ โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะกับ 7 Day Health Week Workout ของพิมวาที่ทำ Workout ของ Lilly Sabri ไปเนาะสัดส่วนจะกระชับขึ้นหรือเปล่า วา Diet Series นะคะ สู่หุ่นในฝันของเรา 1 เดือนผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอเคทุกคน อันนี้คือผล in body ของเรานะคะ 7 วันเดี๋ยวจะขึ้น before กับ after ให้ดูว่ามันก็จะเห็นว่าตัวเลขมันก็คลาดเคลื่อนแบบไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ว่าเราไปถามพี่เทรนเนอร์กับว่าหลายๆคนอ่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลขที่มันคลาดเคลื่อนประมาณนี้อ่ะมันไม่ได้บอกอะไรขนาดนั้นอ่ะสิ่งที่เราสังเกตได้ชัดมากๆจากการทำ challenge 7 วันเนี้ยก็คือสัดส่วนลดลงทุกคน เอวคือแบบจาก 27.5 อะไรเงี้ยลงไปเหลือประมาณ 26 ซึ่งมันหายไปนิ้วครึ่งอ่ะดีใจมากอ่ะแล้วก็ขาลงไปนิ้วนึงนะคะ แขนไม่ได้อะไรขนาดนั้นประมาณครึ่ง แต่ว่าก็คือดีอ่ะดีใจมากคือเพราะว่าสัดส่วนอ่ะมันลงยากมากทุกคนที่เราเห็นได้ชัดเลยนะ คือทำ challenge นี้แล้วมัน firm ขึ้นด้วยนิดนึง แล้วก็ใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้น มันออกกำลังกายเยอะๆอะเนาะมันก็ทำให้เรารู้สึก active แล้วก็ firm ขึ้นมันก็รู้สึกดีกับตัวเองมากอะเรามาพูดถึงเรื่องกินกันบ้างดีกว่า คืออาทิตย์นี้มันค่อนข้างออกกำลังกายหนักมากๆใช่ไหมหนักกว่าที่เราออกปกติเยอะมาก คือปกติเราจะเป็นคนออกกำลังกายอาทิตย์ละ3อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักมาก เวลามาออกอะไรที่มันแบบทั้งแหกทั้งปวดทั้งทุกอย่างอะไรเงี้ย เหมือนร่างกายมันช็อกนิดนึงอะว่าแบบเธอใช้แรงเยอะมากเลยค่ะอาทิตย์นี้ มันก็เลยทำให้เรากินเยอะขึ้น สรุปแล้ว 7 วันนี้มัน work ไหมสำหรับเรามัน work นะ คือมันเห็นได้ชัดเลยว่าสัดส่วนมันลงจริงๆอะไม่ว่าตัวเลขอื่นๆมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เรา happy มากที่เรา แบบเอวเล็กลง รู้สึกตัวบางลงอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญเลยเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้น เหมือนบังคับตัวเองให้เอาชนะความไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบดีกับตัวเองมากขึ้น มาเรื่องสุดท้ายของเรานะทุกคน เรื่องที่เราว้าวที่สุดของคลิปนี้ก็คือเรื่องผิวนั่นเอง คือจริงๆก่อนหน้านี้หวีดลงไปในทวิตเตอร์แล้วรอบนึงว่าแบบทุกคนดูผิวสิมันดีขึ้นมากเลย แล้วคนก็ถามมาเยอะมากแบบว่าพี่คะช่วยทำรีวิวหน่อยค่ะ ก็เลยไม่คิดอะว่าการที่เรากินวิตามินและดื่มน้ำเยอะๆอะมันจะช่วยให้เราผิวใสได้ขนาดนี้อะถ้าเกิดว่าใครดู before and after นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูป before ไว้ เดี๋ยวจะให้รูปนิ่งที่ทำลายชีวิตฉันมาก <laughs> พีชีพอีกแล้ว นี่คือรูปที่แบบว่าไม่ไหวกับสภาพตัวเองแล้ว คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันหมองมาก ซึ่ง 7 วันนี้อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมก็คือเรากินแค่ของ Glory เลย ดื่มน้ำระหว่างวัน 3.8 ลิตรนะคะ ก็คือหมดขวดนี้ พยายามดื่มให้หมดนะ ซึ่งหลังจากที่กินไป 7 วันนะทุกคนทาดา นี่ก็คือ after ของเรานะคะ เรา happy มากอะคือมันเห็นได้เลยว่าผิวมันลื่นๆอะคือจับแล้วมันรู้เลยว่ามันลื่นๆอะ glowy แบบเกาหลี ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีจุดนี้ในชีวิตนะ มันทำให้แบบเวลาแต่งหน้าแล้วมันไม่ดูแบบกรังๆอยู่บนหน้าเข้าใจปะโอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะกับ 7 Day Health Week แล้วก็เดือนแรกของซีรีส์สู่หุ่นในฝันของพิมวานะ รู้สึกว่ามัน work นะ แล้วเราก็ดีใจมากที่ได้เริ่มซีรีส์นี้ เพราะว่ามันทำให้เราศึกษาตัวเองแล้วก็รู้ตัวเองมากขึ้นว่าอะไรมัน work สำหรับเราแล้วก็ไม่ work สำหรับเราเป็น 1 เดือนของการทดลองเนาะเริ่มเห็นแล้วว่าแบบสภาพเราเริ่มดีขึ้น เอ้ยเจอ way แล้วว่าทำไงดีให้ร่างกายเราเริ่ม firm แล้วก็ฟิตขึ้นแล้วเราจะลองหา challenge นะคะ หลังจากนี้เนาะมาทำให้ตัวเอง firm ขึ้นกว่านี้ คือตอนนี้มันเห็นว่ามัน firm ขึ้นก็จริง แต่ว่ามันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยใส่บิกินี่ไปทะเลแล้วรู้สึกแบบ comfortable อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็อยู่ในจุดที่เริ่มมีคนทักแล้วแบบเฮ้ยหุ่นดีขึ้นดีใจมากเลย <laughs> ใครมี challenge อะไรอยาก challenge มานะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลย หรืออะไรอยากให้ลองอยากให้ศึกษามาแบบเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยสามารถบอกได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย